สวัสดีครับเจอกันอีกคลิปครับผมกับช่องโก๋แก่ Channel
สวัสดีจ้า
วันนี้ก็เฮ็ดงานไปพร้อมกับจะมีเรื่องเว้าให้พี่น้องฟังพร้อมนะครับเพราะว่ามีคนทักเข้ามาหาผมใน Facebook หลายคนนะครับ เรื่องอยากมาเฮ็ดงานในเกาหลีนะครับพี่น้องถ้าจะให้แนะนำก็ มากับกรมแรงงานเด้อพี่น้อง ปลอดภัยที่สุดสอบมากับกรมแรงงานดีที่สุดครับผม แต่สำหรับผู้ใดที่จะเข้ามาเที่ยวนะครับ ในช่วงนี้นะครับอ่า ตอนนี้เกาหลีก็เปิดเปิดประเทศอยู่นะครับแต่ว่า เขาจะระงับฟรีฟรีวีซ่านะครับ ถ้าผู้ใดจะเข้ามาก็ต้องไปขอวีซ่านะครับผม วีซ่าเก้าสิบมื้อเนาะซาอุดอน เพื่อจะเข้ามาในเกาหลีนะครับแต่ว่า เปอร์เซ็นต์ผมว่าที่จะเข้ามาได้ใน น้อยนะครับที่จะเข้ามาได้เพราะว่าการที่เขาปิด ฟรีวีซ่าก็คือ เขาอยากให้คนเข้ามาในในประเทศเขาหน่อยนะครับเอาคิดตามหลักง่ายๆนะครับผม แล้วการที่จะ เข้ามา ถ้าเข้ามาได้นะครับเขาก็ต้องถือกักโตนะครับพี่น้อง สิบสี่มื้อ ใส่เงินจากบาทกับซาอุดอน
เป็นเงินไทยคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณห้าหมื่นกว่าบาทจ้ะ
มันนั้นไทยกับหาหมื่นนะพี่น้องหาหมื่นกว่าบาท
เฉพาะค่ากักตัวนะจ๊ะ
อันนี้คือค่ากักโตอย่างเดียวนะครับ ถ้าเข้ามาได้นะครับก็คือต้องกักโตสิบสี่มื้อก็คือประเทศเฮาแหละครับผม ก็คือตอนนี้นะครับทั่วโลกมันก็ยังบ่เป็นปกตินะครับ มันก็ยังมี อ่าก็คือเขาก็ยังให้แบบ เอากักโตอยู่นะครับผม ผู้ลางคนก็ถามว่าประเทศเปิดเปิดหรือเปล่านะครับประเทศเกาหลีก็บ่ได้ปิดนะครับแต่ว่าเขาจะ ให้คนเข้ามาหน่อยนะครับพี่น้องก็คือเขาก็จะเซฟประเทศเขาคือกันนะครับผม
เขาก็สิ คัดกรองคน
คัดกรองคนในการเข้ามาในประเทศเขานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมว่าผู้ใดที่คิดอยากจะมานะครับตอนนี้ ผมว่า เอาให้เกาหลีเปิดฟรีวีซ่าก่อนดีกว่านะครับ ถึงจะเข้ามาได้นะครับถึงจะชั่วชั่วชั่วนะครับผมถึงจะมีโอกาสเขาได้มาเขาได้ง่ายนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็ ทั่วทั่วโลกเนาะ ก็เป็นคือกันเบิดล่ะพี่น้องก็คือบ้านเฮาเอาง่ายๆคิด คือจังบ้านเฮานะครับผมก็คือบ่อยากให้ประเทศอื่นเข้ามาในประเทศเจ้าของนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมว่าอ่าช่วงนี้อย่าพึ่งดีกว่านะครับผม สาวดอนชื่อบ้างเดซัน
สำหรับในความคิดเห็นของสาวอุดรนะจ๊ะ ก็ ช่วงนี้มันเข้ายากจ้ะก็อยากให้ทุกคนน่ะเก็บเงินไว้ก่อนเพราะว่ารอช่วงที่เขาเปิดฟรีวีซาแล้วก่อน มานะจ๊ะมันจั่งสิง่ายจะได้บ่ต้อง เสียเวลาเสียแบบว่าหาเอกสารในการไปขอยื่นวีซานะจ๊ะ มันก็ยุ่งยากอยู่พอสมควร
นี่แหละครับผมสำหรับผู้ใดที่ ถามทักเข้ามาครับผมหลายนะครับทาง Facebook นะครับเกือบทุกมื้อครับผม ช่วงนี้นะครับ อ่า ว่าให้ผมแนะนำนะครับผมก็จะแนะแนะนำประมาณนี้นะครับพี่น้อง ให้พี่น้องคิดเบื้องดีๆครับผมคิดถึงหลักความเป็นจริงนะครับ สำหรับการทำงานอยู่ในเกาหลีตอนนี้ก็ ปกตินะครับ งานก็หลายคือเก่าครับพี่น้อง
งานหลายปกติ
งาน งานงานบ่หน่อยจักมือเลยครับผมช่วงนี้ ขนาดว่าแบบว่ามีพายุเข้านะฝนตก แต่ว่าคนก็มาเที่ยวหลายนะครับ เฮ็ดให้งาน งานซักผ้านี่ก็หลายคือกันนะครับ
บ่ได้หยุดจ้ะ
บ่ได้หยุดเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับผมแต่เอาไปพิจารณาเบิ่งเอานะครับสำหรับหลายๆคนที่ทักมาหาผมนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์สาวดอนกับโก๋แก่ Channel นำด้วยครับผมครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายจ้า